สวัสดีครับ Sakana San นะครับ วันนี้ก็ตู้ใบนี้มีปลาแล้วนะครับ อันนี้เป็นตู้ lowtech นะครับ ก็จะมีแค่กองแขวนนะครับ แล้วก็พื้นทรายนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะ เป็นตู้ที่ทั้ง lowtech low cost เนาะ ไม้ก็มีแต่ไม้ตายยากๆนะครับ อนูเบียส หญ้าแห้วหมูนะฮะ แล้วก็เราเอาเซรามิกเรือวันพีซมาใส่ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาเตต้าเรืองแสงนะครับหรือว่าคนไทยเขาจะเรียกว่าปลาเสือเยอรมันนะฮะ ก็เป็นปลาเสือเยอรมันแบบตัดต่อพันธุกรรมนะครับ ใส่ ยีนของแมงกะพรุนเรืองแสงเข้าไปนะครับ ก็เป็น จี เอ็ม โอ Fish นะฮะ อันนี้ก็ เกษตรกรไทยเป็นผู้เพาะพันธุ์ได้แล้วนะครับ ก็ไม่เห็นมันจะเป็นหมันตามบริษัทที่มันทำบอกไว้สักเท่าไหร่เลยนะ เห็นคนไทยก็เพาะขึ้นมานะครับ ก็เสือเยอรมันเนี่ย ก่อนหน้านี้ตอนที่ยังไม่กลายเป็นปลาเรืองแสงก็จะโดนเอาไปฉีดสีนะครับ เหมือนปลาแป้นแก้วนะฮะ ฉีดเป็นสีเขียวสีอะไรบ้างนะ อันนี้คือก็ทรมานสัตว์น้อยลงนะ ตัดต่อพันธุกรรม แต่ว่า หลายๆประเทศนะครับ ปลาพวกนี้เป็นปลาผิดกฎหมาย ญี่ปุ่น แล้วก็ สหภาพยุโรปนะครับ พวกนี้ผิดกฎหมายนะครับ ห้ามนำเข้านะฮะ ห้ามส่งออกนะครับ ก็มีประเทศเดียวที่ขายกันแบบ ฟรีอ่ะ ก็คือไต้หวันนะครับ ซึ่งก็ ไต้หวันเนี่ยเป็น ชาติแรกๆมั้งที่เริ่มทำนะครับ เจ้า จี เอ็ม โอ นี่นะฮะ ก็จะมีสีแดง สีเหลืองนะครับ แล้วก็ เป็นตัวที่ยังมีลายขีดนะครับ แล้วก็มี มีทับทิมสยามด้วยนะ ตู้นี้เลี้ยงปนๆกันนะ ก็ ทับทิมสยามจะดุกว่าพวกนี้นิดนึงนะ พวกนี้ก็จะ เชื่องกว่าเยอะนะครับ จริงๆแล้วปลาตู้เนี้ย ในคลิปที่จัดตู้อ่ะ จริงๆจัดไปไม่กี่ชั่วโมงนะ ผ่านไปสามชั่วโมงแล้วเอาปลามาใส่เลยนะ เอาจริงๆ แต่ว่าวันนั้นไม่อยากไม่อยากโชว์ให้เห็น เพราะว่า บางทีอย่างที่บอกไง น้ำน้ำเราพักแล้ว น้ำเรากรองแล้วนะครับ ลงเลยแล้วปลาไม่ได้เยอะหนาแน่น มันก็จะมีแค่ปลาบูตัวใหญ่ แล้วก็พวกปลาหมูตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็ปลาเตต้าแค่เนี้ยตู้ไม่ล่มหรอกนะครับ แต่เราก็ไม่อยากไงเพราะว่า บ้านบางท่านเนี่ยคลอรีนมันแรงแล้วเกิดลืมพักหรืออะไรเงี้ยไม่ได้รองน้ำทิ้งไว้เงี้ยเออมันก็จะมี ปัญหานะครับ แต่ทีนี้บ้านเราพักทั้งกองทั้งพักมันไม่มีปัญหานะครับ ก็ถ้าเป็นกรวดแบบเนี้ย กรวดสะอาดสะอาดอย่างเงี้ยลงปลาได้เลยนะครับ แต่ก็ต้องลงแบบปลาที่ของเสียน้อยๆแบบเนี้ย แล้วก็ให้อาหารไม่เยอะคือไม่ใช่ปลากินจุอ่ะเออเดี๋ยวระบบมันก็จะขึ้นมาเองนะครับไม่เป็นไร ก็ ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำเลยนะตั้งแต่วันนั้นที่จัด ตะไคร่ก็มีนิดเดียวนะครับเพราะไฟก็ไม่ได้เป็นไฟแรงอะไรนะครับก็เป็นไฟโฮมโปรนะครับเสื่อมสภาพแล้วนะ ใช้มาสองสามปีแล้วเกินดิเกิน โควิดมา โควิดมาสองปีอ่ะไฟมันติดมาก่อนตั้งหลายปี น่าจะห้าปีได้แล้วมั้ง ติดตั้งแต่เอามาลองเลี้ยงอะโกนิมานะครับ ก็ จนมาวันนี้ก็ ก็น่าจะหลายปีแล้วล่ะนะ อืม อันนี้นะเดี๋ยวให้ปลาดูปลาเสือเยอรมันเรืองแสงนะครับ บ้านเราก็กำลังออกกฎหมายควบคุมอยู่นะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะพานเอาปลาอื่นส่งออกกันไม่ได้นะเพราะว่าพวกประเทศพวกนู้นเขาแบนกัน เราก็ต้อง ตามสากลเขาอะเนาะ เดี๋ยวนี้มันมีพวกเป็นเสือสุมาตราเรืองแสงด้วยนะครับ ตอนแรกเขาจะทำ ปลาโลน่าเรืองแสงด้วยมั้ง ปลาเทวดาเรืองแสงแต่เห็นเงียบไปนะครับ ก็ที่ ฮิตที่สุดก็จะน่าจะเป็นม้าลายเรืองแสงนะแต่ม้าลายเรืองแสงนี่น่ากลัวเพราะว่า ไอ้พวกเนี้ยมันแพร่พันธุ์ลงไปในแหล่งน้ำธรรมชาติเรา ก็ยังไปผสมข้ามกับปลาบ้านเราไม่ได้นะเพราะมันเป็นเตต้านะครับเป็นคาราซิน แต่พวกดานิโอนะฮะมันมีโอกาส เพราะว่าพวกกลุ่มม้า พวกปลาปลาซิวใบไผ่อะไรเงี้ย ที่เป็นกลุ่มดานิโอของบ้านเราเนี่ยเยอะ ถ้ามันหลุดลงไปเนี่ยมันมีโอกาสไปปนเปื้อน ในธรรมชาตินะครับ ก็ สายพันธุ์บริสุทธิ์ก็จะโดนไอ้นี่ไปนะฮะนั้นต้องระวังนะครับเลี้ยงปลาพวกนี้ ห้ามปล่อยลงแม่น้ำลำคลอง เด็ดขาดนะครับ ไม่ต้องอ้างว่าเดี๋ยวลงไปก็อยู่ไม่ได้นะเห็นลงไปทุกทุกปลา ถ้ามันไม่ไม่โดนกินตั้งแต่ตอนแรกนะเห็นมันก็อยู่ได้ทุกตัว เออโคตรเบื่อเลยไอ้คนพวกพวกแบบที่มันชอบพูดบอกโอ้ยลงไปแม่น้ำบ้านลำคลองบ้านเราอยู่ไม่ได้หรอกอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น เห็นอยู่ได้ทุกตัวแหละถ้ามันรอดตอนแรกไปได้นะไม่โดนกระสูบลากไปกินอะไรเงี้ย ไม่โดนพวกอะไรพวกปลาใหญ่เราลากไปกินเงี้ย อันนี้ก็พวกเซรามิกพวกเรืออะไรอย่างนี้นะครับ บางทีเขาเจาะรูมาเนาะ ก็หาทรายหรือหาอะไรไปยัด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 อัดเข้าไปให้เต็มนะเพราะไม่งั้นบางทีเราเลี้ยงปลาก้นตู้เนี่ย มันมีรูให้เจาะให้น้ำเข้าไปมันจะได้จมอะอะไรเงี้ย เออแล้วทีนี้ ถ้าเราเลี้ยงปลาก้นตู้เนี่ยปลาก้นตู้บางทีมันเข้าไปนอนเข้าไปติดแล้วออกไม่ได้นะก็หาอะไรอัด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 เข้าไปนะ จะได้ไม่ ไม่เกิดโศกนาฏกรรมนะครับ อันนี้ก็กองแขวนตัวเดียวนะครับอีฮามอายุสิบห้าปีนะครับ ก็ใช้งานได้อยู่นะฮะอนูเบียสก็แข็งแรงทนทานนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องปล่อยพวกปลาดูดตะไคร่นิดนึงนะครับ ก็เลือกไว้แล้วนะครับ แอล หนึ่งสี่สี่ เจ้าเก่านะครับ อันนี้ก็เป็นปลาบู่เวียดนาม ดุนิดนึงตัวนี้เป็นปลาติดมากับ ผีเสื้อเซเวเลียนะครับ ดุชิเป่งเลย กัดไว้คาวคีบกระจุยกระจายนะฮะ เอาหลบเลย นึกว่าจะยอมว่ายมาข้างหน้า เอ๊ะ ก็จริงๆนะถ้าเลี้ยงปลาประมาณนี้นะก็ดูแลรักษาง่ายมากนะครับ ดูแลไม่ยากเลยนะครับอย่าไปเลี้ยงปลาแน่นจัดนะครับเลี้ยงปลาแน่นจัดเราก็ต้องดูแลเยอะขึ้นนะครับเปลี่ยนน้ำบ่อยขึ้นใช้กองเยอะขึ้นนะครับ ก็ถ้าแบบ อยากมีอะไรเขียวๆสบายๆเงี้ยก็ยังดีก็ไปซื้ออนูเบียสมาเพิ่มนะแต่ทีนี้เราจะสั่งอนูเบียสสวยๆมาก่อนทีนี้ยังยังไม่ได้ไปสั่งนะ เพราะ coffee มันของหมดพอดีนะ coffee เดี๋ยวนี้หายากชิบเป๋งเลย นะ coffee โฟเลียนะครับแล้วก็นานาโกลเด้นนานาโกลเด้นยังพอหาได้แต่ว่าจะหาแบบที่มาแล้วโอเคเนาะ ก็ต้องรอเขานิดหนึ่งนะ เพราะไม่งั้นบางทีบางเจ้าเงี้ย ไม่รู้เป็นโรคหรือเป็นอะไรปุ๊บมาถึงละลายนะครับก็ระวังนิดนึง แต่ถ้าพวกแบตเตอรี่อะไรเงี้ย เดินร้านเล่วันพุธเนี่ยมันจะมีร้านหนึ่งขาย ร้านนั้นเอ่อแบตเตอรี่มันจะใหญ่หน่อยมันจะไม่เล็กเท่านานาเงี้ยแต่ถ้าคนที่ตู้แบบสามหกสี่แปดหกสิบนิ้วขึ้นอะไรเงี้ยซื้อแบตเตอรี่แบบที่เป็นถุงๆแบบนั้นนะ ไปใส่ตู้อ่ะเออจบนะครับ ทนด้วยนะครับแต่ว่าน้ำก็อย่าร้อนมากนะครับแล้วไฟก็ ไฟให้มันได้คุณภาพหน่อยอ่ะ คือ คืองี่เง่าสุดอะ หลอด ที แปด โฮม ที แปด ฟิลิปอะไรพวกเนี้ย เอ่อแรมต้องแรมตันอะไรเงี้ยพอพอทนสองสามหลอด อะไรเงี้ยได้แต่แบบอย่าไปใช้ไฟแบบ สีชมพูสีฟ้าอะไรเงี้ยเออไม่ไม่ค่อยดีนะ ใช้ใช้ไฟขาวไม่ดีกับต้นไม้แล้วก็ไม่ดีกับลูกตาเราด้วยนะครับไฟฟ้าจัดอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับ อย่างผมพวกผมใช้หลอดมีสลับสีฟ้าบ้างก็จริงนะแต่ก็ไม่ใช่แบบฟ้ากัน กระหน่ำอะไรอย่างนั้นนะครับ มันก็สังเคราะห์แสงไม่ได้เนาะ ก็เลือกประมาณเนี้ยไฟขาวๆนะครับหรือซื้อไฟไม้น้ำได้ก็ยิ่งดีนะครับ ก็ลงทุนหน่อยก็ได้เพราะว่าซื้อครั้งเดียวจบเนาะไฟ เราไม่ได้มาเปลี่ยนบ่อยๆนะครับกองด้วยนะครับ แต่กองก็ถ้าประหยัดก็กองแขวนแบบแบบอันนี้ก็พอนะครับ ไออีฮามมันจะมีที่ใส่วัสดุกองเยอะกว่าไงถ้าเป็นพวกกองแขวนแบบรุ่นสลิมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ จะใส่ได้แค่ใยมันก็จะกองประสิทธิภาพกองมันก็จะน้อยกว่าอีฮามนะครับ ก็อันนี้ตั้งแต่ปีใหม่เนาะน้ำยังไม่ได้เปลี่ยนพอปลาก็ของเสียไม่เยอะนะครับ ไฟก็ไม่ได้แรงจนแบบ แล้วเราก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยตะไคร่มันก็เลยนิดเดียวนะครับ เนี่ยเลี้ยงง่ายมากเลย คือ คืออุณหภูมิไม่ร้อนเกินไปอย่างเงี้ยแล้วก็เลี้ยงแค่อนูเบียสเงี้ย กวด แล้วก็ปลาสีสีนิดนึงล่ะจะไม่ลงพวก เซต้าเรืองแสงเงี้ยล่ะจะลงพวกคาร์ดินาลามิโนสอะไรเงี้ย แล้วอุณหภูมิมันคงที่เนี่ยพวกนี้ก็จะไม่ป่วยบ่อยเนาะแค่นี้ก็สวยละมีแต่อนูเบียสก็พอ หรือจะเอาหญ้าแห้วมาปักแบบผมหรือเอาพวกเทปแคบเทปธรรมดาอะไรเงี้ย ปักข้างหลังก็แล้วแต่ แล้วแต่ศรัทธานะครับได้หมด เลี้ยงเลี้ยงง่ายมากนะครับ ไม่ต้องมีความรู้อะไรก็เลี้ยงได้ <laughs> แบบนี้เอาจริงๆนะเพราะมันเป็นไม้มาวางวางวางจบ เพียงแต่ว่าเราจะต้องพัน พันกับหิน ถ้าถ้าเราไม่มีหินแบบอย่างเงี้ยไม่มีหินที่เป็นร่องร่องเป็นซอก เราจะต้องพันหินพันขอนอะไรเงี้ยวางเพราะไม่งั้นมันจะลอย เนาะ ก็วันนี้เป็นไงบ้างครับเดี๋ยวเราได้พวกอนูเบียสแปลกๆมาแล้วเดี๋ยวเรามา มาปลูกกันแล้วก็จะให้ดูตอนต่อไปนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ของนะครับก็เดี๋ยวต้องรอสักพักนะครับ วันนี้ก็ จบลงเท่านี้นะครับนี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไว้เดี๋ยวพบกันใหม่ตอนหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ